ผม DayTime นะฮะ วันนี้เราจะมาเกียน ไอ Tempest FF กันนะครับผม คุณเข้ามาเลยครับ คุณเข้ามาเลยครับ
อะไรอะไร
เลขห้อง
เอาดิมาดิ
359
เอาแล้วพูดอะไรล่ะเอาแล้วไม่ช็อตอะเอา
เอา359
เข้ามา359แล้วอะไรนะ
7337 เข้าไปยังครับ
รหัส
รหัส1111เร็วๆดิชักช้า
เออเข้าแล้วเนี่ยมึงรีบดึงกูดีเฮ้ย
โอเค
เผา
แค่เหลือง
มาดิครับเออเคยเหลืองนะ เกียนกูละกัน
โอเค มาแล้วนะ
มา อย่าเหลี่ยมนะ
ไม่เลี่ยมหรอกครับพอดีเป็นวงกลม
หาเฮียนี่
เอ้ยเอา
เอาตายแล้วเหรอ
อ่าฮ่าฮ่า อาโคตรโคตรกวนตีนเลย
กันตีนอะไรครับน้องน้องเดินเอ๋อเองอะอะไรอะอยู่ดีก็เดินเอ๋อแล้วก็ตายอะ
อ๋อ
เอ้ยเอ้ยเกือบตกเลย
เขาบอกเกือบตกอ่ะ
เอา ทำอะไรอะทำอะไรอะ
เอ้ยเอาเฮ้ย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 เอาติดได้วะ
แล้วทำอะไรอะ
มา
เอาแล้วคุณมาทำอะไรอะครับ เอา
ครับ
โอ้ น้องคุณไม่กลัวนะ
แต่เล่นเหมือนบอทดีครับ เล่นเหมือนบอทเลยครับคุณอะ
เอา อะไรอยู่
ครับ มา
มาดิ
เอา
เอาตายแล้วเหรอ
โดนไก่ยิงอีกแล้ว ทำไมวะ
เฮ้ยแป๊บนึงดิเอาอย่าเหลี่ยมดิเอา
<laughs> ไม่เคยเรียนนะ
แป๊บนึงดิเอาห้าได้เอา
เอา
อะไรเอาหัวแตกแล้วเหรอ
<laughs>
เอาเล่นอะไรเหรอเอา
ผมอยากโดน70นะครับ
มาดิครับน้องหนู
อ๋อ เอา
เอาโหดิ
ไป
เอา เม็ดเดียวเองนะ เอาเม็ดเดียวนะ
จะแพ้ไหมเนี่ยทุกคน
กากจังนะครับเอาใหม่บักอีกแล้วเหรออะไรอะครับทำไมต้องย้าย อ๋อหายไปไหนอะบักนะเข้ามาดิครับ เอาเฮ้ยเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Why you always in the mood? Fucking around acting brand
ทำไม อะ
เอาเข้าหัวเฉยเลยเหรอกะจะอัดตัวนะ
เจอไม่ได้แล้วเรียนเหรอ
กะจะอัดตัวนะ
เอา เฮ้ยคืออะไรอะเอาคืออะไรตัว2 เม็ดเอา
กะจะอัดตัวนะทุกคนเข้าหัวเฉยเลยเหรอ
ตัว2 เม็ดอัดตัว คืออะไรหรอ อะไรครับอะไรครับอะไรของคุณเอาแล้วเอาเราเพิ่งเห็นเอาอย่าเหลี่ยมนะเอาเฮ้ยเล่นระเบิดเอา เปิดเอา
เอออ่ะ
อย่าเปิดเฮ้ยเอา
อ่ะ
กดยิงโดนได้ไงเอ้า
เอา จะอัดตัวนะเข้าหัวเฉยเลย
ครับเอ้า โอเคได้เอาเลย
คุณชักช้าครับคุณเร็วๆดิ
มาก็มาดิครับน้องๆหนูๆเองเล่นระเบิดเองนะมาก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ
โห คุณปลาอะไรอ่ะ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 
เหลี่ยม
คุณปลาอะไรอ่ะครับคุณปลาอะไรอ่ะครับ
เอาแล้วจะเหลี่ยมเอาแล้วซ้ำศพเอา
เอา3แล้วเหรอ3-6แล้วเหรอแป๊บเดียวเองนะ
อะไรหรอ อะไร
ฮะ
อะไร อะครับพูดยังไม่คล่องเลยคนไทยเทปวะเนี่ยโอ้
ผมคนอินเดียครับผมคนอินเดีย
อะไรอ่ะ
คนอินเดียครับ
ไม่หรอก เชื่อว่าแบบ เชื่อว่าคนดีคุณธรรมย่อมชนะอาธรรมนะทุกคนเดี๋ยวรอรู้เลย
<laughs>
ไอเอ็ม
ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่จักหรอก
เย็นเองโดนเองก็บอก โอ้ อะไรอ่ะ
โอ๊ยจำไม่ได้
อะไรหรอโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยบิวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกียน ไป
โอ๊ยจับไม่โดน
เดี๋ยวอ่อนให้แบบเน้นโง่ขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวอ่อนให้เป็นพีเลยเดี๋ยว
อ่า
ไม่ได้ตัดคลิปนี้ปะเนี่ย
ฮะยังไม่รู้เหมือนกันว่าใครตัด
โอ้เอ้า
อ่า
ตัวเพื่ออะไรหรอ
เอาเอา
เอาเอดับคู่
เอา
เอา
เอาสี่แล้วนะ
คุณทำเพื่ออะไรอ่ะอยู่ดี ได้
ก็เก่งเกินอ่ะครับไม่ต้องชมครับไม่ต้องชม
ไม่รู้จักแก เอดับบิวคิวอ่ะ
ไม่ต้องชมครับ
เดี๋ยวมึงได้รู้แต่นะ
<laughs> เห็นยิงไม่โดนเลยสักกระเม็ดอะครับ
โป้งโอ้ยไม่โดน นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยปืนอะไรอ่ะปืนมันปืนอะไรอ่ะ
MP ครับโอ้ย โดน ไป เออจะตายครับทุกคน
ถอยอยู่อุ้ยเข้านะเข้านะเข้า
เอา
มาดิครับอ้าว
ตายแล้วเหรอ
แล้วยิงโดนได้ไงอ่ะ
ตายแล้วเหรอไม่พันยานะไม่พันยานะ
อะไรนี่
ไม่พันยานะไม่พันยานะ
อะไรอ่ะ
ปืน <laughs> 100 นัด
อะไรวะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมมันเร็วจังอะ
เก่งครับเก่งเกินนะครับไม่ต้องชมครับไม่ต้องชมว่าเร็วครับ
ยิงซื้อของ พลาด นะพลาดนะยิงซื้อของ อย่าดันนะอย่าเหลี่ยม โอ้ อะไรของคุณครับคุณยังยิงหัวไม่โดนเลยจับปืนไม่ได้เลยอ่ะ
เอา
เจาะ
ตายแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเอา
ชนะจะชนะแล้วนะจะชนะแล้วนะ สกอร์เดียวนะ
ชี้ กดตรงที่อะไรอ่ะ
จะชนะแล้วเมื่อกี้หัวนะ
อะไร
เมื่อกี้หัวเม็ดหนึ่งนะมันขึ้นคิวนะเมื่อกี้หัวนะ มีพยานนะครับทุกคน
ได้เล่นอย่างนี้ใช่ไหมหมดตอนละ เดี๋ยวคอยดูทุกคนเดี๋ยว75เม็ดเดียว
อยากเจอครับ
เด็กน้องมดทีวี
เอาจะตายแล้วเหรอใกล้ตายแล้วนะ ใกล้ตายแล้วนะใกล้ตายแล้วนะ
โกดังมันก็ยังยิงกูโดนเนาะ
ใกล้ตายแล้วนะใกล้ตายแล้วนะฮัลโหล อย่ามาไว้อย่ามาไว้
เปิดเฮ้ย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 วิ่งหนีดิวิ่ง
ไอ
โอ้ยโอ้ยโคตรเจ็บ มาเลยครับสวัสดีครับอะไร
เออจะตายแล้วนะจะตายแล้วนะ ทุกคนมันจะตายแล้วนะ
เอา สองหัวสองไม่โดน ไม่เบิบวะเนี่ยเอายิง
เอา
อะไรอ่ะ
เล่นอะไรคุณอะครับเล่นคุณเล่นอะไรครับ
หรอ โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรหรอ
เฮ้ย
เจ็บตรงบนทีวีมันจะแน่อุ้ยเขาหัวไม่แตกนี่คืออะไรอะโป๊เปล่า โป๊เปล่าโป๊เปล่าเอาเฮ้ย
เอา ชนะแล้วเหรอ ชนะแล้วเหรอ
เอา
แป๊บเดียวเองนะทุกคน
โป โป
ไม่โปครับผมไม่เคยโปครับผมไม่เคยโปครับผมสุจริตครับผมเล่นตามกฎกติกาครับ
โปนะ โปโปนะ โป เฮ้ย เขาหัวไม่แตกโป
ผมเล่นตามกฎกติกาครับทุกคน
โปโป โปโปอย่าลืมไลน์นะโปโปเมื่อกี้โปโปแน่นอน
โอเคครับก็ขอ
โป
คลิปก็มีแค่นี้แหละครับขอแบบ ลาก่อนนะครับ